ครับขอสวัสดีและก็ขอทักทายกับชาวราศีมังกรทุกท่าน ในช่วงนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องของเรา นั่นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้เราจะมาพูดมาคุย ถึงดวงชะตาของชาวราศีมังกรกันก่อนว่าในช่วงของเดือนพฤษภานั้นท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างในช่วงของเดือนพฤษภานี้ในช่วงนี้ถือว่าดวงการงานการเงินของท่านที่เกิดอยู่ในราศีมังกร จะมีความโดดเด่นและจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศที่ดีท่านหยิบจับอะไรทำอะไรในช่วงนี้ก็จะมีผลดีกับตัวของท่านทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน งานทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำนั้นจะเป็นงานที่ดีมีชื่อเสียงโด่งดังทำแล้วก็จะมีคนให้เกียรติและมีคนนิยมยกย่องท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับรับราชการก็จะมีบริวารมีลูกน้องอีกมากมายในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีงานที่ท่านทำนั้นจะมีเจ้านายคอยให้การสนับสนุนท่านอีกด้วย ถ้าก็ท่านทำงานเกี่ยวกับรับราชการท่านจะมีงานดีๆเข้ามาหาท่านท่านจะได้เงินเดือนหรืออาจจะได้ดิบได้ดีมากกว่าที่ท่านเคยทำงานที่ท่านทำนั้นจะเป็นงานที่โดดเด่นอีกด้วยในเรื่องของการทำมาหากินถือว่าชาวราศีมังกร ในช่วงของเดือนพฤษภานั้นจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านใดที่ว่างงานตกงานก็จะมีคนคอยให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนบางท่านนั้นอาจจะมีเพื่อนฝูงชักโยงให้ท่านเข้าไปทำงานที่ดีก็ได้ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านเรียกว่าท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายเงินที่ท่านทำนั้นก็จะมาจากน้ำพักน้ำแรง ตัวของท่านยิ่งขยันท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำผิดกับในช่วงก่อนนั้น ในช่วงก่อนนั้นหรือในช่วงของเดือนที่ผ่านมานั้นถือว่าดวงของท่านไม่ค่อยดีหยิบจับอะไรก็ติดขัดทำอะไรก็มีคนคอย ขัดฝางหรือว่ามีคนคอยอิจฉาเราอยู่ในช่วงนั้นถือว่าดวงของเราไม่ดีการงานก็โดนเอารัดเอาเปรียบทำอะไรก็มีคนรังเกียจอีกเช่นเดียวกันแต่ต่อจากนี้ไปดวงของท่านนั้นจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จอีกเช่นเดียวกันการลงทุนนั่นจะเหมาะกับชาว ราศีมังกรอย่างมาก ในช่วงของเดือนพฤษภาคม ชาวราศีมังกรจะหยิบจับอะไรทำอะไร ในช่วงนี้ท่านรีบลงมือทำได้เลยงานที่ท่านทำนั้นย่อมมีความสำเร็จมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูท่านอยู่เรื่อยๆท่านสมัครงานอะไรกับใครในช่วงของเดือนพฤษภาก็จะมีผลดีท่านจะได้รับข่าวดีท่านจะได้ทำงานที่ดีมีคุณภาพใครเห็นใครชมใครเห็นใครก็นิยมยกย่องท่านในช่วงนี้ถึงท่านจะเหน็ดเหนื่อย เกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานแต่ก็ถือว่าเงินทุกบาททุกสตางค์นั้นที่ท่านทำจะคุ้มกับการเหน็ดเหนื่อยการรอคอยท่านเคยรอคอยสิ่งไหนท่านก็จะสิ้นสุดลงในช่วงนี้การรอคอยนั้นก็จะไม่มีเกิดขึ้นท่านจะมีความสมหวังและได้ดังใจที่ท่านนึกคิดและปรารถนาเขาไว้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นถือว่าดวงของท่านกำลังมาดีชาวราศีมังกรในช่วงนี้ถ้าหากท่านทำงานเกี่ยวกับบริษัทหรือว่าห้างร้านต่างๆท่านก็จะมีบริวารมีคนใช้มีคนร่วมงานมีเพื่อนฝูงมากมายถือว่ากิจการของท่านในช่วงนี้จะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูมีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่เรียกว่าท่านจะไม่ลำบากใจทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงนี้ท่านจะลงทุนเกี่ยวกับในเรื่องของการทำมาค้าขาย <coughs> ก็ถือว่าดวงของท่าน จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านจะขายอะไรในช่วงนี้ก็จะเป็นผลดีกับตัวของท่านทั้งนั้นเงินทองนั้นจะวิ่งเข้ามาหาท่านหลายช่องทางในเรื่องของการทำมาหากินในช่วงของ <coughs> เดือนพฤษภานี้ถือว่าดวงของท่านนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านใดที่เกิดอยู่ในราศี ในช่วงนี้ก็ถือว่าโอกาสทองของท่านจะมาหาท่านท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีมังกรในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ถือว่าดวงของท่านโอกาสของท่านนั้นกำลังมาแรงทำอะไรหยิบจับอะไรในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นคนรักคนใคร่ก็ดีในช่วงนี้เอาอกเอาใจทำอะไรก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันอยู่เรื่อยๆดวงการงานก็ถือว่าดีดวงการเงินก็ดีมีตามมาเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำก็ย่อมจะเกิดแต่สิ่งที่ดีๆทั้งนั้น ชาวราศีมังกรในช่วงของเดือนพฤษภาท่านจะต้องออกเดินทางบ่อยครั้งเนื่องด้วยในเรื่องของการงานที่ท่านทำอาจจะต้องสัญจรทำที่โดนมั่งทำที่นี่มั่งในเรื่องของการงานแต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านก็จะมีความสุขเกี่ยวกับ ในเรื่องของการทำงานไม่ว่าจะเป็นงานหนักแค่ไหนชาวราศีมังกรก็มีความกล้าหาญและมีความมุ่งมั่นทำอะไรก็ทำด้วยใจจริงมีความสำเร็จเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีคนให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่านในช่วงนี้ในเรื่องของสุขภาพและพลานามัยชาวราศีมังกรในช่วงนี้ท่านระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยอาจจะเจ็บป่วยโดยที่ท่านไปติดเชื้อมาจากผู้อื่นหรือท่านเจ็บป่วยโดยกระทันหันก็เป็นไปได้ในเรื่องของการทำมาหากินก็ถือว่าดีในเรื่องของโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านในช่วงของเดือนพฤษภาคมตอนปลายปลายเดือนนี้ท่านหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จจะมีคนเอาเงินเอาทองมาให้ท่านอีกท่านเคยให้ใครเขาหยิบเขายืมในช่วงก่อนนั้นในเรื่องของการเงินการทองการเงินการทองก็จะมีเข้ามาหาท่านเขาอาจจะเอามาคืนท่านในเรื่องของการเงินที่เขายืมเราไปในช่วงนั้น ในเรื่องของโชคลาภก็มีท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในช่วงนี้ก็ถือว่าจะมีเข้ามาหาท่านอีกเช่นเดียวกันบางคนได้รับทรัพย์จับเงินก้อนบางคนได้มรดกตกทอดมาจากบรรพบุรุษอีกเช่นเดียวกันถือว่าดวงการงานการเงินของท่านที่เกิด <coughs> อยู่ในราศีมังกรอยู่ในจุดยืนที่ดีการทำมาหากินก็มีความสดใสมีความสว่างไสวในช่วงนี้ในเรื่องของการดวงนั้นถือว่าดวงของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมั่งมีเงินทองหยิบจับอะไรในช่วงนี้ย่อมมีความสำเร็จการลงทุนก็เหมาะในช่วงนี้ ท่านจะทำอะไรให้ท่านรีบทำได้เลยชาวราศีมังกรจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านในเรื่องของสุขภาพหรือพรานามัยของท่านในช่วงนี้ก็ให้ท่านระวังเกี่ยวกับในเรื่องของท้องไส้อาจจะมีการท้องเสียท้องร่วงปวดท้องเจ็บท้องอันนี้ท่านระวังไว้ในเรื่องของสุขภาพแต่สำหรับท่านใดที่สูงอายุให้ท่านระวังเกี่ยวกับในเรื่องของโรคประจำตัวอาจจะเกิดขึ้นได้อาทิความดันไขมันเบาหวานถ้าหากว่าท่านสูงอายุให้ระวังการเดินการเหินหรือว่าในเรื่องของปวดแข้งปวดขาปวดเข่า อาจจะมีเกิดขึ้นหูตาฝ้าฟาง อันนี้ท่านระวังไว้จะเป็นการดี ถ้าหากว่าท่านระวังไว้ไปพบหมอบ่อยครั้งก็จะไม่ค่อยเป็นอะไร เพราะฉะนั้นในเรื่องของดวงชะตาโชคลาภนั้นก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ในเรื่องของอุบัติเหตุอีกเช่นเดียวกันไปเหนือไปใต้ ไปทางไหนท่านระวังของมีคมหรืออาจจะไปกระทบกระทั่งหรือว่าใจร้อนพูดจาอะไรอีกอย่างหนึ่ง ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีมังกร ในช่วงของเดือนพฤษภาพูดจาอะไรให้ท่านระวัง ท่านพูดไปแล้วคำพูดของท่านนั้นจะเป็น เจ้านายของท่าน ท่านพูดดีก็จะได้ดิบได้ดี ถ้าหากว่าท่านพูดไม่ดีอาจจะมีเรื่องมีราว เพราะฉะนั้นในท่านระวังเกี่ยวกับในเรื่องของคำพูดคำจาอีกเช่นเดียวกัน ให้ท่านใจเย็นๆ อย่าใจร้อนทำอะไรใจเย็นไว้ จะมีโชคมีลาภถ้าหากว่าใจร้อน ท่านอาจจะไม่ได้โชคไม่ได้ลาภเพราะฉะนั้นท่านฟังคลิปของเราแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงาม ก็กดติดตามไว้ เรามีคลิปใหม่อีกเราจะได้มาเสนอท่านได้รับฟังกันอีกต่อไป สรุปโดยภาพรวมแล้วท่านใดที่เกิดอยู่ในราศี มังกรในช่วงของเดือนพฤษภาจะมีโชคมีลาภทำอะไรจะมีความสุขจะมีความสำเร็จ เพราะฉะนั้นในท่านรีบลงมือทำได้เลย ก็เอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี